สวัสดีจ้าสวัสดีวันหยุดยาวนะจ๊ะวันนี้อันปามาแอวน้ำพุร้อนโป่งบัวบานนะจ๊ะตั้งอยู่หมู่บ้านโป่งบัวบานในตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะอีกหนึ่งจุดเช็คอินและก็จุดท่องเที่ยวของที่นี่นะจ๊ะอันจะพาชมทีละบ่อนะแต่บ่อนี้ก็คือน้ำมันร้อนจัดนะจ๊ะ ก็คือแช่ไม่ได้เลยนะจ๊ะถ้าเราจะไปแช่มันจะมีแยกอีกสามบ่อแล้วก็จะมีห้องส่วนตัวด้วยนะคะค่าบริการครั้งละสี่สิบบาทนะแล้วก็จะมีสระที่ให้ชาวบ้านแช่ได้ฟรีนะคะก็จะมีแช่ไอ้น้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะแล้วก็สระของเด็กนะไม่ร้อนมากนะเดี๋ยวพาไปชมทีละจุดค่ะ มาดูที่สระที่สองกันนะคะสระตรงนี้ก็ไม่ร้อนมากนะคะน้ำก็เย็นกำลังดีสำหรับเด็กน้อยเล่นนะคะ อ่าถ้าเป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นก็จะเป็นสระที่สามนะคะแล้วก็จะเป็นห้องส่วนตัวนะคะสระแรกก็คือน้ำร้อนเลยนะคะเอาไว้ต้มไข่นะส่วนอันนี้ก็เอาไปให้เด็กๆเล่นนะคะไม่ร้อนมากเนาะถ้ามีเด็กน้อยมาก็ผู้ใหญ่ต้องมาด้วยนะน้ำก็อยู่ประมาณครึ่งเมตรนะคะไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมสระที่สามนะคะคืออันนี้คือเหมือนแช่ออนเซ็นนะคะ น้ำจะร้อนจัดนะคะ ในส่วนสระที่สามเนี่ยก็เป็นออนเซ็นนะคือน้ำร้อนนะคะถ้าใจเย็นก็ผสมน้ำเย็นลงไปนะคะก็ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะลงไปแช่นะคือแก้ปวดแก้เมื่อยนะคะ อ่าจริงๆแล้วถ้าความดันสูงนี่ก็อันก็ไม่แนะนำให้แช่น้ำร้อนจัดนะความดันมันจะขึ้นเนาะก็จะมีผสมน้ำมาให้เป็นน้ำอุ่นกำลังดีค่ะอาสระนี้ก็จะไม่ร้อนมากวันนี้อันก็พาแม่พาลุง พาญาติญาติสามสี่คนแล้วก็มีน้องๆนักเรียนที่นี่นักเรียนพราวมาแช่ด้วยคุณครูพามานะคะ อ่าตรงนี้เป็นน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆไอ้ตรงที่เป็นน้ำพุนะคะถ้าเราเปิดสระนะน้ำพุตรงนี้ก็จะหยุดนะคะเหมือนแรงดันนะคะดันน้ำร้อนเข้าไปในสระนะคะแล้วเราก็ผสมน้ำเย็นจากบ่อข้างหน้าตรงไปข้างนิ้วของอันนะคือว่าสระพักน้ำเย็นอยู่ข้างบนนะคะส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นสายน้ำร้อนเนาะส่วนบ่อตรงนั้นก็แช่ได้นะคะมีปล่อยน้ำเย็นลงไปเหมือนกันแต่น้ำค่อนข้างร้อนนะคะเพราะว่ามันจะผ่านตรงนี้โดยตรงนะคือน้ำร้อนลงไปโดยตรงนะคะค่อนข้างจะร้อนถ้าใครชอบร้อนๆนะคือตรงนั้นแหละค่ะซาวน่าของแท้นะคะ <laughs> กล้วยบัวหยุดยาวไปไหนหยุดยาวพาลุงแม่นะคุณยายมาแช่น้ำผงน้ำร้อนนะ
ปืนมันเหลอ๋อปืนเย็น
ถือเป็นการพักผ่อน ไปในตัวนะคะ อันนี้คือ น้ำแช่ออนเซ็นนะคะ น้ำพุร้อนจากธรรมชาตินะคะ
ถอดมันออกลงไป
มาวันที่สองเลยค่ะ <laughs> อ่ะส่วนคือมันโป้นน้ำฮะมันจะออกอ่ะ
มันมีระบายเลยของของหนุ่มมีระบายกับเกิดเนี่ย
น่ะ
เป็นว่าทุ่งนา
ว่า
ว่า วันนี้จะตำน้ำผัก
นั่นเด้อ
มันกุ้มจนมันบอกมันบ้าแมลงหวานไปกอผู้เปิดก็จะไปว่ามันขายขนม
อืม อืม
ขายขนมแห่ว่ะ ผักบุ้งหรือมาเดียวเอาขนมมาให้พันให้ก็ดีอ่ะ
อืม
ไปมาละกะ
มาฝากบ้านลุงก็ได้
อืม
เริ่มทายตอนซักผมมันเนาะโอ้
อืม
เอ้าฝนตก
เราไม่ทราบผมไหม
<laughs> เอ้ยไปจูมาหน้า บอกว่าเขาอาบน้ำปีนี้ปีหน้าเขาอาบแล้วเขาปีหน้าอาบมันไม่รู้เรื่อง
อืม น้ำแล้ว
<laughs> ปีหน้ามันต้องอาบแหละ
น้องนั้นมา
<laughs>
มาหมดนี่นะ
จวนแล้วรู้ ว่าพวกมั่มก็หูเตือเอี้ย
อืม ถ้าหมดเนี่ยมันเตะนะ
เออมันเอากึ่งเดียวมันเนี่ย
อืมเดี๋ยวนี้เจ๊
นั่งจะแอกอะ
อืม
น้ำห้องโกโก้ น้ำเย็นจะหายมันไปอ่าง
อ่ะ จุมโบนะหายหมูอ่ะบอกฮะ
ก่อนนะนะ
อันนี้เป็นห้าอย่างกันนะ อันนั้นมันมีน้ำผสมมันห่อขนาดกันนะ
เออมีเหรอมันเปิดก๊อกเท่
ฮะ
เปิดโกก๊อกเท่แล้วก็ผสมหั่น
ว่าน้ำไหลลงไปพวก
อ๋อ
อันนี้ไหลเพื่อกัน
น่ะไหลลงมาอย่างไรน่ะนี่ก็ไหลพวก
นี่ก็ห่ออยู่เหมือนกันนะ
อันนี้น้ำลูกปุ้นมาเนาะบนดอยบะ
ลูกคุณมาเอ๊ะ
อืมน้ำเย็น
อืมปุ่นอ่ะลูกบอปุ่นมาบอปุ่นอ่ะ
รถบ่อบนมาฮะเนาะ
ว่าเจอคันนะเหมือนคันอ่างอ่ะอ่างหลวงในบน
อืม
น้ำเย็นอ่ะ
น้ำเย็นนะลูกบน
บุญบุญ
เออ
มาไปจะต่อมาเนาะ
น้ำเย็น ไอ้กะงบไปสองร้อยล้านเลยเนี่ย
อืม
น่าเสี่ยงห้างอะเสี่ยงคูท่านเนาะ
อืม
ไปไปสร้าง
ว่าไก่ขนาดปูนกันน่ะ
บุญวันน้อง
อืม
ยาว สายน้ำแร่นะลูกแต่น้ำเย็น
อืม
ก็เหมือนน้ำตกเจ็ดซ้อนนะจ๊ะ
คนควายมากินน้ำเนี่ย
เนี่ยกับปูนชุบโปงปูนชกว่าอ่ะ
ตัวของบุญ
ว่าชกที่ตรง
ตรงอัน
ที่ไม่งัดปะอ๋อเช็คเขาก่อนเนี่ยก็
อืม
โปงหน้าชกโปงหน้าตรงที่ขาเขาตรงมันมีสามตรงเราตรงอันน่ะ
ตรงปันอย่าง